อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือกดติดตามช่องเกษตรคลองขลุง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟาร์มเห็ดของพี่แยมนะคะ นอกจากจะทำเห็ดนางฟ้าแล้ว ก็จะยังทำเห็ดและอีกหลาย ๆ ชนิดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มเห็ดขอนค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่แยมแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเห็ดขอนว่าจะต้องทำโรงเรือนยังไง แล้วก็วิธีขั้นตอนการเปิดการเก็บดอกเนี่ยทำยังไงนะคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น โรงเรือนเห็ดขอนนะครับ ซึ่งเห็ดขอนเนี่ยเขาชอบอุณหภูมิ อากาศที่ร้อนชื้นนะครับ ลักษณะของโรงเรือนก็จะแตกต่างกับโรงเรือนของเห็ดนางฟ้านะครับ ข้างบนก็จะเป็นผ้าใบผ้าพลาสติกคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเรา จะให้แสงเขา เข้ามารวมในนี้เพื่อที่จะได้ เพิ่มอุณหภูมิของในโรงเรือนขึ้นนะครับ
อันนี้ก็คือ ก้อนเห็ดขอนที่เชื้อเต็มแล้วนะคะ เห็ดขอนก็คือเราเปิดดอกมันก็จะมีในส่วนของสำลีเหมือนกัน แล้วเราก็แคะออก แคะข้าวฟ่างตัวนี้ออกนะคะพอแคะข้าวฟ่างออกเนี้ยแล้วเราก็ วางก้อนเห็ดนะคะ ไว้ในโรง ที่เปิดดอกเนี่ยประมาณสัก 3-4 วันค่ะเขาจะมีตุ่มดอกขึ้นมาพอหลังจากที่มีตุ่มดอกอะค่ะ เราก็ใช้มีดเนี่ยกรีดในส่วนของถุงด้านหน้าออกอะค่ะ เพื่อให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วดอกเขาก็จะออกมา อันนี้คือก้อนเห็ดขอนที่อันนี้เปิดดอกไปแล้ว อันนี้ดอกหน้าที่2นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ ในส่วนของการเก็บดอกเราก็จะใช้กรรไกรเนาะตัดดอก ดอกที่เราเลือกเก็บก็คือจะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ ตัด แล้วก็ใส่ถุงค่ะ เห็ดขอนนี้เราต้องตัดทีละดอก ก็คือเลือกดอกที่มันใช้ได้ ในส่วนของดอกที่ใช้ไม่ได้เราก็ยังไม่ต้องตัด ดอกขนาดนี้ค่ะ จะเป็นดอกที่ตลาดต้องการ
อุณหภูมิในโรงเรือนเนี้ยค่ะ ตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่แอม
35 องศาถึง 40 องศา จะเป็นช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสม
แต่ก็ยังต้องให้ระบบน้ำอยู่
ของเห็ดขอน ต้องร้อนชื้นครับ ร้อนแล้วก็ชื้นด้วย ถ้าร้อนอย่างเดียวหน้าก้อนเขาจะแห้งอย่างเงี้ย ตรงนี้มันใกล้ประตู มันก็เลยหน้าก้อนจะ แห้งแข็งนะครับ
ค่ะ ตกประมาณแล้วก้อนเชื้อ เขาจะอยู่มีอายุประมาณกี่เดือนคะพี่แอม
ในส่วนของเห็ดขอนเนี่ยจะอยู่ที่ 5 เดือนครับ ก็คือเชื้อของเขาเนี่ยจะแข็งแรงกว่าเชื้อเห็ดนางฟ้ามากครับ เขาสามารถอยู่ได้ถึง5 เดือนจนก้อนแบบยุบไปเลยครับ
แนะนำให้ผู้ชมทราบหน่อยค่ะว่า ถ้าเขาสนใจอยากจะนำไปเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ ต้นทุนแล้วก็รายได้เขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนเฉพาะก้อนนะครับ
ใช่
ต้นทุนเฉพาะก้อนของที่ฟาร์มก็จะขายอยู่ก้อนละ10 บาทนะครับจำนวน500ก้อนขึ้นไปก็จะเหลือก้อนละ8 บาทจำนวนดอกที่ได้น่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ2 ขีดต่อก้อนตลอดอายุการเก็บนะครับซึ่งเห็ดขอนเนี่ยเราจะขายอยู่ที่กิโลละ120 บาทนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำโรงเรือนสมาร์ทฟาร์มนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีตัว ควบคุมนะครับ